คนเลยตอนนี้คนนั้นคือใครคะอัญญาอัญญา,าลิงวิพีว่าอู้หูส่มากใช่อัญญากจะถมลอยู่ๆเขาไปนี่ไงไปแอบ,บล้างมืออะเล่นน้ำกันสองคนอัญญาคือจะบอกเป็นหัวโจกของไอวาก็ว่าได้เพราะว่าหัวโจกหัวโจกใช่นำพี่ถ้าบอกว่าอัญยามือเลอะแล้วเขาจะดีใจมากแล้วเขาจะได้ไปล้างมือชอบเล่นน้ำบางทีลูกหายไปหายไปไหนอะ เดินไปตามเสียงในห้องน้ำได้เลยค่ะนางยืนล้างมือกันอยู่สองคนเล่นน้ำแล้ว <dances> ก็กดฟองเล่นกดทิ้งด้วยนะกดทิ้งกดเล่นแล้วก็ัญญาพอได้แล้วลูกยังไม่เจอัญญายังไม่เศษอย่างเงี้ยมันครับู้มากคือมันก็ดูน่ารักดีครับแต่ว่าพอพอแบบเออเห็นกดเล่นอย่างนั้นมันก็มันก็เปลืองนะลูกเมื่อใครจะจ่ายลูกเออช่วยกันประหยัดหน่อยนะ ออยเหรอออยก็ดูเหมือนกันนะออยดูเลยครับไม่ได้ดูเหมือนกันคือถ้าแบบว่าพูดครั้งที่หนึ่งด้วยเสียงปกติแล้วยังไม่ฟังก็จะเป็นการอัพเลเวลขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็คือต้องไปประชิดตัวจ้ะหยิบออกมาเอามานั่งคุยกันอย่างนี้เขาเขาบอกว่าเลเวลระหว่างอัญญากับน้องพีคืออัญญาเขาเพิ่งสองขวบครึ่งไงความคือตอนน้องพีสองขวบครึ่งอ่ะก็น้องพีก็สุดๆเหมือนกันนะผมว่า คือน,น้องพี่อ่ะจริงๆอ่ะความแสบว่าอาจจะน้อยกว่าอัญญาในอายุเท่ากันเพราะตอนนั้นน้องพี่เขายังดูแบาๆเนาะ uh. อาจจะแบบเริ่มพูดเก่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าอัญญาอาจจะแบบว่ามีตัวอย่างไงน,นางก็เ,เลยเร็วผมว่าอัญญาเขาจะเป็นสไตลแบบ์แบบเนี้ยแบบก็จะทาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าน้องพี่อ่ะคือถ้าสมมุติว่าห้ามปุ๊บเขาจะหยุดนะแต่เขาจะถามว่าทําไมอ่ะทำไมยังงุ้นทำไมอย่าง,งนี้แต่ัญญาคือบางทีแบบสั่งให้เขาหยุดเขาไม่หยุดนะ เออเขา <sk r ug> บอกว่าก็มไม่ผิดในอย่างเงี้ยเออลูกสาวเราเหนือกว่า,าลูกชายูาาาอาจจะเรียกว่าเป็นขั้นกว่าก็ได้นิดหนึ่งอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบว่าตั้งใจให้ลูกเป็นแบบนั้นขั้นกว่าขั้นกว่า อยากให้นางเรียบร้อยออยไหว้พระขอพัในห้องพระทุกวันว่าขอให้นางเป็นแบบเรียบร้อยกายวจาใจให้มีความสวยกายว่าใจซึ่งเือก็ได้มาหนึ่งคนไงเธอได้มาหนึ่งคนไอวาก็คือเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์วันวนึก็เป็นมิสิคอลร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกี่ยวแันไหมกับการที่เขามีพี่เป็นพี่ชาย <Es> ก็ม <stock ing S 2> ีบางอย่างอย่างเช่นตอนนี้คือบาร์บี้คือไม่รู้จักไม่เอากลัวผมกลัวผมบาร์บี้ umbai? ไม่ชอบเล่นไดโนเสาร์แล้วก็แบบไม่ชอบผมบาร์บี้แล้วก็เล่นวิ่งในจับกับพี่เล่นเล่นแบบไดโนเสาร์สู้กันอย่างเงี้ยวิ่งในข้อพี่ชนล้มกระแทกลงวิ่งต่อไม่ร้องไห้ใช่อันนี้คือได้พี่มาแต่ถ้ากลับกันเป็นพี่สาวและน้องชาย ก็น้องชายจะเล่นบาร์บี้ซึ่งก็ดีแล้วใช่ไหมเป็นแบบนั้นพี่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 เขาช่วยเหลือไหมคะช่วยเปล่าไหมครับเพราะเขาผ่านประสบการณ์มาก่อนผมเคยสังเกตนะพี่ทีเขาช่วยนะแบบว่าคอยบอกว่าน้องอย่าไปเล่นอันนี้เขาคอยดึงดึงน้องไว้นะแต่เขาก็เหมือนดึงผ่านๆอ่ะแบบแบบเฉยๆเพราะว่ม่เห็นเขาเป็นสายบุญไม่พ่ม่เป็นไมนผ่ายแบบเขาอาจจะยังไม่รู้จักวิธีอ่ะเขาก็แค่ห้ามแต่ถ้าน้องยังทำอยู่อ่ะ เขาก็จนปัญญาเหมือนกันเหมือนเขาเหมือนแบบดึงดึงแล้วไม่หยุดแล้วแต่ละกันใช่หรือไม่บางทีก็เดินมาฟ้องมามีอัญญาทำอันนั้นอันนี้ส่วนัญญาก็คือเร็วมากตอนนี้เวลาไอวาทําอะไรแบบปีนมามีี่ดูอัญญาปีนหัวโป๊กแบบมังกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาดูการ์ตูนไงหัวตกลงมาหัวโป๊กอะไรอย่างเงี้ยฟ้องเก่งเดี๋ยวมันัญญาโทรหามามีแต่มามีนยืนอยู่ตรงนี้นะมามีอัญญาปีนอย่างเงี้ยฟ้องเก่งอัญญา พี่พีก็นำนำเลยเป็นคนนำเป็นคนนำน้องแบบว่าสมมติว่าได้ยินเสียงลงมาข้างล่างได้ยินเสียงเอ้าวิ่งก็คือหันไปมองที่โต๊ะก็คือน้องพีวิ่งรอบโต๊ะอยู่แล้วก็มีไอวานยาวิ่งไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยเขาภาพในบ้านคือ3มคนไอวานยาน้องพีเล่นกันแต่ไม่ใช่เล่นน่ารักนะคะต้องนึกถึงภาพที่เล่นกันแบบโวยวายแบบสนุกที่สุดสนุกที่สุดสมมติน้องพีล้มลงไปเขา ัยากระโดดขี่หลังกันปุ๊งๆเนี้ยเออจริงมันเป็นภาพตัวที่เราฟังว่าถ้าลูกแฝดมันจะเป็นอย่างนี้มันยิ่งขั้นกว่าไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยคิดว่าบ้านจะสงบสุขแต่ไได้แต่สังเกตไหมว่านี่ก็คือยังไม่ได้พูดถึงพิธีเลยนะเพราะพิธีเขาแยกไปมุคือรื้อของเล่นกันแบบเสียงดังหันไปอีกมุมหนึ่งพิธีนั่งอ่านหนังสือตั้งใจและตั้งใจต่อเลโก้จิ๊กซออยู่เงียบๆอยู่เงียบๆคนเดียว าจจะหามุมสงบให้มองไปทางนี้กตอนที่สุดคุณน้องน้องี้ก็ยื่นข้อเสนอว่าไม่อยากให้พ่อแม่มีน้องน้อยใช่เหนื่อยที่จะเลี้ยงมากเออขาช่วยดีอะแล้วเออปิดประตูแล้วเขามีเหตุผลด้วยอ่ะเออเพราะว่าแบบน้องแบบมีสองคนน่ะแล้ว คือเขาทดลองมาแล้วอ่ะเขาไม่สามารถแบบเซิร์ฟสองคนได้น้องพีไม่มีสองน้องพีคราน้องพีไม่มีสองน้องพีน้องพีเพราะว่าวันนึงวันนึงอ่ะน้องพีก็ต้องดูคนนี้วันนึงวันนึงก็ต้องก็ดูคนนี้น้องพีไม่สามารถจะแยกล่างมาแล้วเขาทำนั้นแบบแยกล่างออกมาเียดูเหมือนเป็นคนที่เรียนน้องหน,นักมานำน้องลุยอย่างเดียวเลยลื้อของท <c oughs> ี่คนหนักนี่ม,นมาจากไหนเขาเริ่มมาจากอะไรยัม่รสบายความที่จะออกมาขนาดนี้ข้างคุณมันเกิดจากอะไร เพิ่งมาจากว่าถึงรอบที่เราจจะต้องไปจ่ายค่าปากไข่คือน้องเอลซ่าที่นางยังอยู่ในช่องแข่นเราก็เออยังรักษาเขาไว้อยู่แล้วก็ไปจ่ายตังเสร็จแล้วก็ คุยกันว่าเออนี่ถึงใจแล้วก็เลยไปถามเขาไงว่าเออน้องพีเนี่ยมีน้องแชทตู้เย็นอยู่ตอนตอนทักหนน้องพีอ่ะน้องพีเขาบอกว่าเขาไม่เอาใช่ไหมแต่พอพี่ทีพี่ทีก็บอกไม่เอาแต่บอกแต่น้องหนาวมากเลยนะลูกน้องอยู่ในช่องแข็งแบบหนาวมากแล้วพี่ทีก็เฮ้ยก็ได้เมื่อวานนี้เราก็ถามพี่ทีนะพี่ทีบอกว่าอะไรอ่ะพี่ทีก็บอกว่าแม่เขาก็ไม่เอาเหมือนกันพราไม่อยากมีน้องแล้วไม่ไหวแล้วคงเกินละเกินกว่าทุกวันนี้ก็สุดท้านทน แล้วอกยา่ยังไงคะอยากอยากอยากดีนะคะหรือว่าต้อตามใจคนนี้มีค่อยเขวนะเพราะว่าอะไรหรือเปล่าเพราะหมอดูออยากดูป่าดีดีหมอโทรกลับมาหาเป็นหมอดูที่แบบคนนี้เขาก็แม่นด้วยไงหมอดูหมอดูประจำตระกูลออยเออคือเป็นคนที่เราแบบว่าให้ความเคารพให้ความเคารพอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็โทรหาน้องสาวออยบอกว่าพี่สาวเธอยังถ้ามีลูกปีม้าเนี่ยนะ ดีมากเลยส่งเสริมบีมจะรวยมากไม่ต้องบอกจะนวนเงียนะไม่ต้องบอกเขาบอกว่าอ้าวแต่มันเหลือแต่ลูกสาวนะมันไม่ได้มีลูกชายอะไรย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวก็ได้ถ้าลูกสาวเนี่ยแม่จะรวยก็เลยไม่แบบตัดเลยอกแม่จ่ายแล้วค่าฝากใช่เอาก็เลยแบบเอายังไงดีก็มาปรึกษาแม่แม่แม่บีแม่เริ่มแบบ ไปล้วมาดิไม่ร <laughs> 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 เราต้องคิดถึงตอนนี้ก่อนนะเพื่อไป,ไปมองอนาคตตอนนี้เลี้ยงให้รอดก่อนสี่คน <c oughs> ก็เลยมาก็เลยลุกโนกโนกกันก็เลยมาถาม <c oughs> แต่นี้ฟังคำๆนะไม่ต้องไม่มไมเป็นีดียต่ไม่ตัดสินใจ,ใจแบบฟันธงว่า <c oughs> จริงๆมันก็ฟันธงไปแบบเก้าสิบปอร์เซ็นตแล้วแหละค่ะว่าแบบมันคงไม่มีแล้วแต่ว่าใ <c oughs> แบบนใจ ความแม่ล,แลึกๆอะเราก็รู้สึกว่าลูกเราอยู่ในช่องแข่งเนาะแล้วเออก็ไปถามพาราทเวลาไปทำบุญก็าทำไมอ่ะกับ <c oughs> ตันอเมริกาเขาก็อยู่ในช่องแข่งวนะินเทอร์โซเยอร์เขาก็อยู่ก็ <c oughs> <ล>โอเค <c oughs> ไมใ่ใครเขาก็ไม่ได้บ่นอะไรถามพราว่าเอออย่างเงี้ยเขามีวิญญาณหรือย,อยังเออเซนก์พาลุ้งเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าเราขังเขาไว้หรือเปล่าแพนดี้เขาจะมีโอกาสไปเกิดอะไรเงี้ยพราท่านก็บอกว่ามีวิญญาณแล้วโยมเรียกเลยเรียกเลยต้องมีรถเหรอเจ็บ้ะใช่ มีวิญญาณระยมแล้วก็ก็นางสาวก็ไปคุยกับพี่คนนึงเขาก็บอกว่าอย่าไปเครียดเลยมันก็อันนี้ขึ้นลึกมากนะมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขายังแบบไม่มี <c oughs> ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดอะไรเงี้ยก็รออะไรเงี้ยอ้ก็คิดว่าโอเคอ๋อก็เราไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยว่าอัญญาณนางแบบมีลูกยากอย่างเงี้ยถ้าอีกหน่อยแบบว่ากฎหมายเขาเปิดกว่านี้ก็ให้เขารับน้องเขากลับมาถ้าถ้าตัวอ่อเขายังแบบฝากได้ย,วยาวๆก็ฝากไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามองในมุมคืนฟ้าของเราคือตัวอ่อนเราแข็งแรงทุกตัวอย่างที่ผลผลิตที่มีมาคือไปถึงแข็งแรงด้วยบางตัวจะแข็งแรงมาก <c oughs> แข็งแรงมากมากแล้วก็ประเจกเป <c oughs> ็นตัว <c oughs> เป็นตัวของตัวเองด <c oughs> ้วยกยไบ้างน้องเอลซ่าจริงๆตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการเขาจะมีเหมือนกับเป็นพินันกรรมอะให้เซนอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าคนนึงไม่อยู่เอลซ่าจะยังไงกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเ <c oughs> ง,งี้ยค่ะหรือว่าทั้งสองคนถ้า ไปทั้งคู่เลยจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีการระบุอยู่ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้วแต่คือตอนนี้น้องเอลซาก็ยังอยู่ฝากรออยู่ตรงฝากไว้อยู่ครับเป็นเอลซาอยู่เแต่ทั้งหมดสี่คนเราเก็บค่าเทอมลูกถึงมหาลัยเรียบร้อยแล้วก็พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าเผื่ออย่างจีวิงเนี่ยเขาให้โอกาสเราเก็บได้เก็บค่าเทอมก็เก็บไปแล้วเราก็ไลฟ์ขายของเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากซื้อจีวิงก็เวลาเราเห็นเราไลฟ์สดในติ๊กต็อกก็เข้ามาซื้อได้นะครับ แอฟฟิลิเอตเลยเนี่ยใช่คุณกัลท์ษาขอบคุณครับขอบคุณคุณนะครับคุณนะครับ